สวัสดีค่ะ มื้อแรกวันนี้นะคะ จะทำเป็นลาบอกไก่บวกไข่ต้ม1ฟองค่ะ มื้อที่2จะกินเป็นขนมที่ทำขึ้นเองนะคะ ส่วนผสมจะมีเนยถั่ว มีกล้วย มีธัญพืชนะคะ บวกกับน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องหวานน้อยค่ะ มื้อนี้นะคะจะทานเป็นผัดมาม่าใส่อกไก่ ใส่ไข่ แล้วก็ใส่ชีสเข้าไปด้วยค่ะ จุกๆเลยค่ะมื้อนี้ และมื้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะกินเป็นฝรั่ง1ลูก แล้วก็เล่นฮูลาฮูปอีกประมาณ 30 นาทีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 54 แล้วนะคะ วันนี้เป้จะทำเป็นแพนเค้กข้าวโอ๊ตค่ะทุกคน หลังจากที่ครั้งที่แล้วล้มเหลวนะคะ ครั้งนี้ก็เอาใหม่นะคะ ส่วนผสมก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มีไข่ไก่ มีกล้วย มีข้าวโอ๊ตนะคะ มีนมแอลมอนด์นะคะ แล้วก็เอาไปจี่ในกระทะเหมือนเดิม แต่จะบอกว่าครั้งนี้คือเก่งมาก ก็คือทำได้แล้วหลังจากที่เฟลครั้งที่แล้วไปนะคะทุกคน ครั้งนี้นะคะเป้ก็จะกินเป็นแพนเค้กนะคะ แล้วก็กล้วย1ลูกนะคะ แล้วก็จะมีนมแอลมอนด์ผสมกับผงโกโก้นะคะ แล้วก็พอทำเสร็จนะคะ ขนมที่สั่งไว้ก็มาส่ง อันนี้เป็นขนมที่แบบสั่งจาก Shopee นะทุกคน มันเป็นข้าวๆแป้งๆอ่ะทุกคนกินแล้วอยู่ท้องมากแล้วอร่อยมากนะคะ ถ้าใครเบื่อๆนะคะ อยากกินขนมแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็ทำขนมจีนให้กินนะคะ หลักการกินขนมจีนนะคะ ก็คือผักที่กินได้แค่2อย่างก็คือถั่วกับแตงนะทุกคน แล้วก็ใส่ลูกชิ้นเยอะๆ จะบอกว่าขนมจีนฝีมือแม่ก็คืออร่อยสุดแล้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วยฝรั่ง1ลูกและขนมจีนนะคะ จานเดียวไม่พอก็ต่อด้วยขนมจีนอีก1จานค่ะ Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็พุ่งตัวไปที่ขนมที่สั่งมาจาก Shopee เมื่อวานเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยข้าวนะคะ จะเป็นเป็ดพะโล้นะคะ บวกด้วยตำถั่วค่ะ รู้สึกว่าอยากกินอะไรแซ่บๆนะคะ ก็เลยได้นี่มาค่ะ เป็นสับปะรดนะคะ ก็ปรุงหนักๆไปเลยค่ะ จนแสบท้องนะคะ ก็ต้องมากินขนมเพื่อไม่ให้ท้องแสบนะคะ ก็จะเป็นขนมที่ซื้อมาจาก Shopee เลยค่ะ วันนี้คือกินไป2ห่อนะคะ แล้วก็ยังไม่หายนะคะ ทุกคนก็คือแสบท้องอยู่ก็เลยไปทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะทำเป็นเมนูอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก่อนอื่นก็กินเป็นนมแอลมอนด์กับผงโกโก้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำอันนี้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้ง มีไข่ มีชีสนะคะ แล้วก็มีแฮม อันนี้คืออร่อยมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มื้อแรกวันนี้นะคะ จะทานเป็นโกโก้ใส่นมแอลมอนด์นะคะ ทุกคน แต่ว่าจะลดหวานนะคะ โดยไม่ใส่น้ำผึ้งแล้วค่ะวันนี้ จะกินกับขนมวันนี้นะคะ1ห่อค่ะ ข้าวมื้อนี้นะคะ จะกินเป็นปลาทูทอดนะคะ ไข่ต้ม1ฟอง แล้วก็แกงไตปลาค่ะ และมื้อต่อมานะคะ จะกินเป็นผัดมาม่าใส่ไข่ แล้วก็ใส่อกไก่ค่ะ วันนี้จะกินเป็นมาม่าเส้นไข่นะคะ ไม่ใช่มาม่าเส้นผักค่ะ มาม่ารสชาติก็จะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่ามาม่าเส้นไข่จะมีแคลที่สูงกว่ามาม่าเส้นผักนิดหน่อยค่ะ ต่อด้วยฝรั่ง1ลูกนะคะ แล้วก็แตงโมฉ่ำๆหวานอร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนมีใครชอบกินแตงโมเหมือนกันไหมคะ นี่คือสภาพเป้นะคะ หลังออกกำลังกายตาม2คลิปนี้จบนะคะ คือคลิปนี้กับคลิปนี้นะคะ คือคลิปนี้นะ คลิปแรกอะทุกคน ถ้าใครแบบเริ่มต้นออกกำลังกายออกได้เลยนะทุกคน มันไม่เหนื่อยมาก แล้วมันก็เป็นท่าที่ง่ายๆ แบบทำตามได้สบายๆเลยทุกคน คลิปเนี้ยแนะนำเลย ถ้าใครแบบยังไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนแนะนำคลิปนี้นะคะ แต่คลิปที่2อะไปออกไม่จบทุกคน มันเหมือนมันจะไม่ยากแต่มันก็ยากนะคะ มันจะเป็นคลิปเต้นอะไรเงี้ย เหมือนจะไม่ยากแต่ก็ยาก ก็ออกไปประมาณแบบ เกือบจบแต่ก็ไม่จบนะคะ เดี๋ยวเป้จะไปเล่นฮูลาฮูปต่อค่ะ กว่าจะขุดตัวเองมาออกกำลังกายวันนี้ได้คือแบบผัดมา 5-6 วันแล้วทุกคน แต่วันนี้ก็กลับมาออกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเป้ไปเล่นฮูลาฮูปต่อแล้วนะคะ เล่นอีกประมาณ 30 นาทีค่ะ ทุกคนเมื่อกี้เป้เปลี่ยนข้างเล่นฮูลาฮูป มีคนบอกมาว่าถ้าเล่นฮูลาฮูปข้างเดียวอะ เอวมันจะไม่เท่ากัน ก็เลยเปลี่ยนข้างเล่น แต่จะบอกว่าเปลี่ยนข้างเล่นยากมาก คือเมื่อกี้เป้ไปเปลี่ยนมาใช่ไหม เป้ใช้เวลาในการแบบคุ้นเคยกับมันประมาณชั่วโมงนึง กว่าจะเล่นมันได้ แล้วคือตอนเนี้ยก็ยังเล่นไม่ได้ดีมาก ยังเล่นไม่ได้ถนัด แต่คือสภาพก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน แต่ก็เล่นนะ วันเนี้ยเท่ากับว่าเล่นฮูลาฮูปไปแบบชั่วโมงครึ่ง แต่ไม่ได้เล่นนะ คือตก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 หล่นหล่นอยู่อย่างนั้นอะ แต่จะพยายามทำให้ได้นะทุกคน เพื่อเอวที่เท่ากัน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ สิ่งแรกที่กินตอนตื่นเช้ามาเลยก็คือแตงโมที่เหลือจากเมื่อวานก็คือเย็นฟันมากเพราะเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะ มื้อแรกวันนี้นะคะ จะกินเป็นลาบหมูกับข้าวสวยค่ะ มื้อนี้นะคะจะกินเป็นข้าวโพด1ฝักนะคะ กับเผือกนะคะ อันนี้เอาไปเข้าไมโครเวฟนะทุกคนไม่ได้นึ่งแต่ข้าวโพดอะต้มเอาค่ะ ทุกคนเมนูเนี้ยคือจุกมาก อันนี้กินจะหมดละ เป็นเมนูอะไรก็ไม่รู้นะคะ จะมีแฮมมีชีสนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรข้าวโพดนะทุกคนก็จะกินนะคะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็กินน้ำไปก่อนเลยค่ะ1แก้วนะคะ แล้วก็ไปชงโกโก้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะกินเป็นโกโก้นะคะ ใส่นมแอลมอนด์เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ เมื่อเช้าวันนี้ก็จะเป็น ต้มยำกุ้งนะคะ บวกข้าวสวย1จานนะคะ ทุกคน มื้อต่อมานะคะ จะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ แล้วก็ต่อด้วยไดฟุกุอีกหนึ่งก้อนเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน แล้วก็ต่อด้วยอันนี้เลยนะคะ ฝรั่งกับเผือกค่ะ แล้วก็ไปออกกำลังกาย แล้วก็เล่นฮูลาฮูปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ สรุปน้ำหนักกันค่ะวันนี้นะคะ จากเดิมน้ำหนักเป้อยู่ที่ 59 นะคะ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 51 กิโลแล้วค่ะทุกคน สัดส่วนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เป้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักให้เป้ด้วยนะคะ